ก่อนจะตัดนะครับเราก็จะมาดูพื้นที่นะครับถ้าหากว่าเป็นหญ้าที่มีความสูงเยอะๆนะครับเราต้องปรับใบตัดให้สูงขึ้นสุดก่อนนะครับเพื่อรอบแรกเนี่ยในการตัดหญ้าเนี่ยให้มันตัดผ่านไปก่อนนะครับรอบ2เนี่ยเราค่อยมาปรับระดับถาดของใบตัดเนี่ยให้ต่ำลงนะครับเพื่อจะปรับให้มันสวยงามครับคือถ้าเราจะปรับให้มันต่ำเลยทีแรกเนี่ยตัวเครื่องอาจจะติดได้และอาจจะดับได้อันนั้นก็คือเทคนิคนะครับเราก็ต้องปรับให้มันสูงก่อนเพื่อรอบแรกเราตัดให้มันผ่านไปก่อนเพื่อเอาหญ้าสูงๆล้มลงไปก่อนเมื่อกี้เราตัดแบบมันไม่เร้าใจนะครับหญ้าธรรมดาเดี๋ยวเราจะมาตัดในพื้นที่เอียงแล้วก็หญ้าที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเอียงประมาณเกือบ45องศาครับเนี่ยเราลองดูพื้นที่ครับถ้าเราตัดในพื้นที่ลาดเอียงเราก็ระวังระวังหน่อยเราอาจจะใช้เกียร์ low ในการตัดนะครับเกียร์เดินช้าถ้าเรามีไดชาร์จเนี่ยเราก็ตัดได้ทั้งวันเดี๋ยวเราไปดูมันแหวกป่าหญ้ากันครับเดินตามไปเลยพี่
อันนี้มันไม่ใช่หญ้าแล้วนี่มันวัชพืชเลยมันป่าเลย
ป่าครับเป็นป่า ตอนกลับมาเราถอยแนวนี้นะครับเราถอยแนวหญ้านี้มาเดี๋ยวผมอยากโชว์ต้นกระถินโชว์ต้นไอ้นี่หน่อย
ได้ครับได้คุณหนุ่ยลุยแล้วครับเอียงด้วยต้นไม้สูงด้วย ดอกเดียวหาย
เก็บตามมาเก็บหน่อย
โอ้โห คุณหนุ่ย
ครับ
ผมไม่เรียกมันรถตัดหญ้าหรอกผมเรียกมันรถถางป่า
ใช่ครับพอได้ครับพี่
มันคือรถถางป่า โอเคด้วยน้ำหนัก74กิโลกรัมจะเทสให้ดู <laughs> ทำไมต้องเอาผมมานั่งด้วย
คือผมเห็นพี่ขึ้นแล้วมันน่ารักดีครับพี่
เอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยคุณหนุ่ยเอาแต่มันนิ่มดีนะนี่อลังการพี่น้องอลังการโอ้ยแสดงว่าเราไปในสวนทุเรียนเราก็นั่งขับได้
เอา นั่งขับตัดไปพร้อมได้เลยครับพี่
นั่งขับด้วยตัดไปด้วยสุดยอดเลยครับอลังการอลังการโอ้ยยกล้อ โอ้
แรงครับแรง
อลังการงานรถตัดหญ้าบังคับรีโมทคลิปนี้อีพี่ดีขออนุญาตเช็คอินบ้านหนองไข่น้ำตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา แต่ว่าก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งไล่เลยน้ำกันขันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปแล้วครับไปเบิ่งไล่เลียนน้ำกันเลยครับ
สวัสดีครับผมช่างหนุ่ยครับ
ช่างหนุ่ยครับวันนี้จะพาพี่น้องมาดูข้อมูลของรถก่อนครับ
ตัวนี้จะกว้างเมตรคูณเมตรนะครับตอนนี้ที่ผมทำออกมาเป็น2รุ่นนะครับกำลังจะทำออกมาอีกหลายรุ่นอยู่ครับแต่ตอนนี้คือเริ่มทำ2รุ่นก็คือเป็นรุ่นมอเตอร์ DC นะครับกับมอเตอร์ brushless ระบบขับเคลื่อนตัวนี้จะเป็นล้อ track นะครับเป็นล้อ track นะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless กระปุกเกียร์ทดนะครับตัวนี้ใช้กระปุกเกียร์2ตัวมอเตอร์24 โวลต์500 วัตต์2ตัวนะครับอันนี้ในรุ่นนี้จะมีข้อพิเศษนะครับเป็นรุ่นที่มีไดชาร์จนะครับตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ตลอดนะครับตรงนี้เราใช้แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งมีความทนทานใช้งานได้หลายปีนะครับประมาณ5ปีก็ใช้ได้นะครับแบตเตอรี่จะทนมากพอเราทำงานไปเรื่อยมันก็จะชาร์จเข้าระบบไปเรื่อยก็ทำงานได้ทั้งวันนะครับตัวนี้มีไดชาร์จตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นมอเตอร์ DC 350 วัตต์ ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียม 50 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ประมาณสัก 5 ชั่วโมงนะครับในการชาร์จ 1 ครั้งก็เป็นรุ่นล้อแท็กเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นรุ่นรองลงมานะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ ระบบตัดนะครับจะยกให้ดู แต่ว่ามันค่อนข้างหนักหน่อยนึงนะครับประมาณสัก100กว่าโล ใบตัดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบเขาเรียกใบหลบนะครับเวลามันหมุนเนี่ยแรงเหวี่ยงของมันมันทำให้มันกางออก เวลาไปชนตอไม้หรือชนก้อนหินเนี่ยมันก็จะเด้งได้ปัจจุบันใบหลบผมก็จะใช้เป็น 2 รุ่นเดี๋ยวผมยกให้ดู นี่ก็เป็นใบหลบอีกตัวหนึงตัวนี้ก็จะรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย เครื่องยนต์ตอนนี้ผมใช้เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น 8.9 แรง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ 8.9 แรง ใช้น้ำมันเบนซินครับที่เปิดขายอยู่ตอนนี้ 59,000นะครับผม
ตัวนี้59,000
ครับผมตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับกระปุกเกียร์แล้วก็มีไดชาร์จนะครับตัวนี้จะราคาสูงกว่าอยู่ที่ 69,000
อ้าวทีนี้จะให้ช่างหนุ่ยพาไปลุยแล้ว
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปลุยตัดหญ้าที่มันดูสภาพพื้นที่ที่มันหนักๆหน่อยนะครับไม่ตัดเหมือนกับคนอื่นเขาที่เป็นหญ้านิ่มๆนะเดี๋ยวเราจะไปลุยป่ากันเลยลุยพื้นที่จริงกันครับวันนี้
ก่อนที่จะพาไปตัดหญ้าเรามาทำความรู้จักกับรีโมทคอนโทรลก่อน
ครับผม ครับผมตัวรีโมทคอนโทรลนะครับมันก็จะมีฟังก์ชันนะครับเดินหน้าถอยหลังปกติครับเหมือนรถบังคับทั่วไปครับก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเงี้ยครับแล้วก็จะมีปรับระดับใบตัดขึ้นลงได้ แล้วก็จะมีเรื่องของปิดเปิดไฟดับเครื่องอะไรพวกนี้ครับผ่านทางนี้ได้เลยนะครับเร่งเครื่องผ่านรีโมทได้เลยครับถ้าสมมุติว่าเราตัดในระยะพื้นที่ที่มันกว้างมากๆเราไม่สามารถที่จะมายืนบังคับได้เราเมื่อยเราอาจจะกด cruise control เราให้มันเดินนะครับแล้วเรากด cruise control เราก็ปล่อยมืออย่างนี้ได้เลยรถผมจะทำเป็นปลั๊กเสียบไว้ทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้จัดสายเพราะว่าคันนี้ผมเป็นคันทดลองของผมเองผมใช้แต่โดยทั่วไปเนี่ยผมจะทำเป็นปลั๊กอย่างนี้ไว้ครับ เป็นปลั๊กเสียบทุกจุดไว้เลยนะครับมันก็จะเป็นปลั๊กเสียบอย่างเงี้ย เมื่อเราถอดปลั๊กเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราสามารถจะยกถอดปลั๊กอย่างเงี้ยครับถอดแยกกันแล้วเรายกกล่องอย่างเงี้ยขึ้นเลยแล้วเราก็เอากล่องใส่กล่องส่งมาให้ผมได้เลยมันจะง่ายต่อการ service ครับเพราะว่าผมมีรถลองอยู่ที่บ้านอยู่แล้วพอกล่องมาถึงผมปุ๊บผมเอากล่องใส่ที่รถที่บ้านผมเสียบปลั๊กแล้วผม test ว่าตรงไหนมันเสียปุ๊บผมเปลี่ยนให้ใหม่ปุ๊บผมส่งกลับได้เลยไม่ต้องส่งรถกลับมาให้ผมแล้วอะไหล่ผมเนี่ยผมทำเองนะครับผมมีอะไหล่ทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ต้องรอจากต่างประเทศนะครับตรงนี้จะเป็นกล่องเขาเรียกกล่องควบคุมมอเตอร์นะครับกล่อง drive มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นกล่อง drive มอเตอร์ของมอเตอร์ brushless ครับกับกล่อง drive ของมอเตอร์ DC จะคนละแบบกันแต่ก็ลักษณะอย่างเงี้ยครับเหมือนกับรถ3ล้อของคนแก่ครับก็จะใช้กล่องอันนี้เหมือนกันไปเดี๋ยววันนี้เราจะเอาลองรถไปลองกันนะครับ
โอ้สะดวกมากเลยคุณหนุ่ยโอเคด้วยน้ำหนัก74กิโลกรัมจะ test ให้ดู <laughs> ทำไมต้องเอาผมมานั่งด้วย
คือผมเห็นพี่ขึ้นแล้วมันน่ารักดีครับพี่
เอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยคุณหนุ่ยเอาแต่มันนิ่มดีนะนี่อลังการพี่น้องอลังการโอ้ยแสดงว่าเราไปในสวนทุเรียนเราก็นั่งขับได้
เอา นั่งขับตัดไปพร้อมได้เลยครับพี่
นั่งขับด้วยตัดไปด้วยสุดยอดเลยครับอลังการอลังการโอ้ยยกล้อ โอ้
แรงครับแรงก่อนจะตัดนะครับเราก็จะมาดูพื้นที่นะครับถ้าหากว่าเป็นหญ้าที่มีความสูงเยอะๆนะครับเราต้องปรับใบตัดให้สูงขึ้นสุดก่อนนะครับเพื่อรอบแรกเนี่ยในการตัดหญ้าเนี่ยให้มันตัดผ่านไปก่อนนะครับรอบ2เนี่ยเราค่อยมาปรับระดับถาดของใบตัดเนี่ยให้ต่ำลงนะครับเพื่อจะปรับให้มันสวยงามครับคือถ้าเราจะปรับให้มันต่ำเลยทีแรกเนี่ยตัวเครื่องอาจจะติดได้แล้วอาจจะดับได้อันนั้นคือเทคนิคนะครับเราก็ต้องปรับให้มันสูงก่อนเพื่อรอบแรกเราตัดให้มันผ่านไปก่อนเพื่อเอาหญ้าสูงๆล้มลงไปก่อนเมื่อกี้เราตัดแบบมันไม่เร้าใจนะครับหญ้าธรรมดาเดี๋ยวเราจะมาตัดในพื้นที่เอียงแล้วก็หญ้าที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเอียงประมาณเกือบ45องศาครับเนี่ยเราลองดูพื้นที่ครับถ้าเราตัดในพื้นที่ลาดเอียงเราก็ระวังระวังหน่อยเราอาจจะใช้เกียร์ low ในการตัดนะครับเกียร์เดินช้า ถ้าเรามีไดชาร์จเนี่ยเราก็ตัดได้ทั้งวันเดี๋ยวเราไปดูมันแหวกป่าหญ้ากันครับเดินตามไปเลยพี่
อันนี้มันไม่ใช่หญ้าแล้วนี่มันวัชพืชเลยมันป่าเลย
ป่าเป็นป่า ตอนกลับมาเราถอยแนวนี้นะครับเราถอยแนวหญ้านี้มาเดี๋ยวผมอยากโชว์ต้นกระถินโชว์ต้นไอ้นี่หน่อย
ได้ครับได้คุณหนุ่ยลุยแล้วครับเอียงด้วยต้นไม้สูงด้วย ดอกเดียวหาย
เรียบร้อย เก็บตามมาเก็บหน่อย
โอ้โห คุณหนุ่ย
ครับ
ผมไม่เรียกมันรถตัดหญ้าหรอกผมเรียกมันรถถางป่า
ใช่ครับพอได้ครับพี่
<laughs> มันคือรถถางป่า
หลังจากที่เราตัดในระดับที่มันสูงนะครับเราปรับใบให้สูงขึ้นเพื่อเราจะลุยหญ้าหนาๆนะครับเสร็จแล้วรอบสองเนี่ยเราจะตัดให้มันเรียบเลยให้สวยงามเราก็ต้องปรับตัวเนี้ยปรับลงมาเงี้ยครับตัวนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับผ่านรีโมทเลยนะครับตรงนี้ครับนี่เราปรับขึ้นนะครับรอบแรกเราจะปรับสูงเพื่อลุยหญ้าหนาสูงจากพื้นก็ประมาณสัก15เซนคราวนี้พอเราตัด15เซนเสร็จแล้วเราก็จะปรับให้มันต่ำลงนะครับตามขนาดที่เราต้องการถ้าเราไปตัดสนามฟุตบอลเนี่ยสวยมากเรียบเลยครับตัดสนามฟุตบอลที่เป็นหญ้าอ่อนเนี่ยเราปรับให้ต่ำสุดแล้วเดินตัดสวยครับถ้าตัดสนามฟุตบอลเนี่ยผมเคยเห็นที่โรงเรียนเนี่ยเขาใช้รถไถตัดมันจะเป็นร่องล้อรถไถซึ่งมันมีความหนักอยู่ครับแต่ตัวนี้มันไม่หนักขนาดรถไถมันจะตัดได้เรียบสวยไม่เป็นรอยล้อรถนะครับทำลายป่าได้ตัวนี้นะครับที่เราเห็นกันนะครับแล้วก็จริงๆเราก็เอาไปสามารถเอาไปประยุกต์ทำรถดันขี้วัวในฟาร์มในอะไรเงี้ยครับหรือว่าไปทำเป็นรถฉีดยาในสวนพวกเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ยาเนาะเราก็ใส่รถแล้วก็ติดเครื่องฉีดไปเลยอย่างนี้ก็ได้ครับคือจริงๆโปรเจกต์จะทำไปต่อยอดมันมีเยอะนะครับแล้วแต่ทุกท่านที่มีโปรเจกต์อยู่ในหัวแล้วจะไปทำอะไรมาที่ออฟฟิศได้เลยครับที่โคราชครับตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับช่องทางออนไลน์ก็จะมีอยู่2ช่องทางครับผมก็จะมีเพจที่ชื่อว่าควายเหล็กรถไถซิ่งนะครับก็จะขายพวกอะไหล่แล้วก็เพจรถตัดหญ้าซิ่งนะครับ2เพจนะครับผมเบอร์โทรที่ติดต่อผมโดยตรงก็จะเป็นเบอร์โทร 0925551009 ครับผม
สำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมและคุณหนุ่ยขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ